อ้าว
สวัสดีค่ะเราจะมารีวิวมานะคะสวัสดี คงค่ะเลยค่ะ
ทำที่ไหนคะ
ทำที่บ้านมีเอสค่ะ แกะได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว ขาดขนมนี่เอง
ตองสี สีส้ม สีส้มได้ไงนะ
ได้ผู้ใหญ่จัดให้ไหม ผู้ใหญ่จัดให้นะ
มันก็ฉีกอะ
มันเป็นของเล่นกินได้ใช่ไหมคะ ซื้อมาจาก
ร้านตลาดนัด
ตลาดนัด 180 บาทนะคะ ก็แกะนะ
มันยากเลย
แกะได้แล้ว
สีน้ำตาลค่ะสีเหลืองค่ะ
โอเค
ก็มีเม็ดๆค่ะแล้วก็ สีแดงค่ะแล้วก็ สี ช็อกโกแลตแล้วก็สี อะไร
สีน้ำ
เงิน
แล้วก็ สี
ม่วง แล้วก็ถุงใส่ถุง แล้วก็เชยมีช้อนค่ะ
แล้วเราก็มาทำกันเลย
เฮ้ยยังไม่ตัดเลย
คนเลยค่ะ ถ้ามันน้อยไปเราก็เอาน้ำใส่ใช่ไหม
อืด
เอ้า คนเลยนะคะ
ยอด น้ำอร่อยแน่นอน
พอยังใส่น้ำยังใส่น้ำอีกนะ ให้น้องเจ้าคนไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยังพวกเป็นแบบนี้เลย แล้ว ต่อไปนะคะก็กด ใส่พิมพ์เลยกดเลยค่ะ
อะไรล่ะ
ยังไม่ได้อบเลย กดนะฮะ
โอ้โหน่ากินจังเลย
นี่
ค่ะ โอ้โห
นั่ง รู้สึกว่าคนรีวิวจะขี้เกียจนิดนึงนอนคนนะคะ สีอะไรคะเอาให้ใกล้กล้องดูหน่อยค่ะให้ผู้ชมดูหน่อยสิยังอุ้ยอุ้ยไหนในน้ำน้อยไปหรือเปล่าใส่น้ำเพิ่มนะ
สีน้ำตาล อุ้ย น้ำน้อยไปค่ะ
ระวังใส่เยอะเกินนะ ระวังใส่เยอะเกินมันจะไม่เป็นตัวนะ ให้ผู้ใหญ่ทำให้ไหม
เออเก่ง
อ้าว อีกนิดนึง เอ้า
อ่า
ช็อกโกแลตวันนี้เลย
นี่นะคะ ใส่พิมพ์มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้
แล้วใส่น้ำเยอะมันจะไม่เป็น
พัดเปื้อนทำไง
ถ้าช้อนเพื่อนที่กินนะคะ
มันถูกเหรอคะ เอ๊ะคนรีวิวขี้มูกไหล <laughs> ต่อไปทำยังไงคะ ทำยังไงคะ
แล้วก็
ต่อไปก็โรยท็อปปิ้ง แบบนี้นะคะโอ้จะได้ทานแล้วค่ะ
ยังไม่ได้ทานค่ะต้องอบไมโครเวฟก่อนค่ะ
อ๋อค่ะ
อ้าวยังมีผงสีม่วงอยู่ค่ะผงสีม่วงทำอะไร
แล้วต่อไปแล้วก็โรยแต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเอลซ่า ดูสิเป็นไงบ้าง ไหม ออกไหมโอ้สวยจังเลยดูนะคะ โรยแต่งหน้าด้วยช็อกโกแลต สวยมากๆเลย นะแล้วลูกเอสเตรียมเตาอบนะคะ
เออ อบกี่องศา
แล้วคอยติดตามจันเจ้าทาง YouTube นะคะ
สับตะไคร้ด้วยนะคะ
สับตะไคร้ด้วยค่ะ
ยัง
มาอย่างนะ
เข้าในเวฟ
โอ้โห
แล้วถ้ามันเลอะทำไงคะ
อร่อย
แล้วก็ทำไง
ค่ะ
กิน <laughs> ไหนดูสิดูสิดูสิ
มีสี่อันอ่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยยังคะ
ยัง ยังไม่เสร็จเลย เอาไว้ข้างในเวฟ
ให้ใครครับข้าวคะ
ให้เนี่ย
โอเคค่ะ ช่วงระหว่างรอนะฮะ รอลุ้นมากเลย
สุกแล้ว
อันนี้เรารออะไรกันคะ รอคนนี้
สุกแล้ว
มันหอมมากเลย ฟูแล้ว
ได้ยัง
มันต้องอีกหน่อยนะ
อีกหน่อยไหม
รีวิวนะที่เรา
อันนี้นะเราอบเสร็จแล้วเป็นยังไงคะหน้าตาเป็นยังไงคะสวย
สวยมากค่ะเรา รับประทานกันกินมา
เป็นไงบ้าง
อร่อย
มาดูสิ หน้าตาดีมาก สำหรับวันนี้กับการรีวิวขนมอะไรคะ บ๊ายบายผู้ชมด้วย
ขนมญี่ปุ่นที่เราทำไว้นะคะบ๊ายบาย กิน
แล้วให้ลืมอย่าลืมอะไร
กดไลค์กดแชร์กับน้องดาวด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ขอต่อหน่อยสิ